พวกเขาพบเขาอยู่ลำพังในสภาพฟุบหน้าอยู่บนเก้าอี้เอนหลัง ไม่มีร่องรอยการบาดเจ็บ ไม่มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือ มีเพียงความเงียบงัน โทรทัศน์ยังคงเปิดสว่าง เสื้อคลุมของเขายังคงเปิดอยู่ และความว่างเปล่าอันเงียบสงบในห้อง ความนิ่งสงั่นแบบที่จะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อมีบางสิ่งที่ไม่อาจย้อนกลับได้เกิดขึ้นแล้ว ผลการชันสูตรระบุว่าเป็นสาเหตุตามธรรมชาติ แต่สำหรับพวกเราที่รู้จักสัญญาณมันคืออย่างอื่น การล่มสลายของฮอร์โมนอย่างเงียบๆ การเสื่อมสลายอย่างช้าๆ ของพลังชีวิตของผู้ชาย ไม่ใช่เพราะโรคภัยไข้เจ็บ แต่เป็นเพราะการละเลย และน่าเศร้าที่เขาไม่ใช่คนเดียว ในแต่ละปี ชายสูงวัยหลายพันคนต้องเผชิญกับสิ่งเดียวกัน การถดถอยของความแข็งแรงของสมรสภาพทางเพศของความแจ่มชัดทางอารมณ์ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในขณะที่พวกเขาคิดว่ากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องด้วยการเลิกทำในสิ่งที่พวกเขาคิดว่าไม่ต้องการอีกต่อไป เป็นเวลาหลายทศวรรษที่เราบอกผู้ชายให้หลีกเลี่ยงการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง ท้า ว่ามันเป็นเรื่องของเด็กๆน่าละอาย และไม่จำเป็น แต่หลังจากอายุ หกสิบ ความเชื่อนั้นอาจค่อยๆ พรากทุกสิ่งทุกอย่างไปจากคุณอย่างเงียบๆ เพราะนี่คือความจริงที่ไม่มีใครพูดออกมาดังๆ ค่ะเมื่อคุณหยุดช่วยตัวเองในวัยชรา ร่างกายของคุณไม่ได้แค่หยุดชั่วคราว มันเริ่มเสื่อมโทรม ต่อมลูกหมากของคุณจะหยุดนิ่ง ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของคุณจะหลดฮวบ ความมั่นคงทางอารมณ์ของคุณจะเหี่ยวเฉา และกว่าที่คุณจะรู้สึกถึงผลกระทบ คุณก็ล่าหลังไปหลายปีแล้วหมอคือแพทย์หญิงพิมลดาอายุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดิน ปัสสาวะและสุขภาพบุรุษที่ได้รับการรับรองด้วยประสบการณ์กว่า สี่สิบ ปีในการช่วยให้ชายสูงวัยได้ฟื้นฟูพลังชีวิตความมั่นใจ และคุณภาพชีวิตกลับคืนมา หมอได้นั่งคุยกับชาวไร่ทหารผ่านศึกครูและคุณปู่ที่ทุกคนคิดว่าพวกเขากำลังทำสิ่งที่ถูกต้องด้วยการละเว้น และหมอได้เห็นความเสียใจอย่างเงียบๆในดวงตาของพวกเขา เมื่อความเสียหายไล่ตามทันในที่สุด เพราะพวกเขาส่วนใหญ่ไม่เคยรู้เลยว่านิสัยที่พวกเขาทำมานานหลายสิบปี นิสัยที่สังคมบอกว่าน่าละอายตอนนี้กำลังส่งผลเสียย้อนกลับมาอย่างเงียบๆในช่วงปีที่สำคัญที่สุดของชีวิต แต่ก็มีข่าวดีในวิดีโอนี้หมอจะอธิบายให้คุณเข้าใจถึงผลกระทบด้านสุขภาพที่แท้จริง สี่ ประการที่เกิดขึ้นเมื่อคุณหยุดช่วยตัวเองในวัยชรา และที่สำคัญกว่านั้นคือ วิธีป้องกันก่อนที่จะสายเกินไป นี่คือวิธีแก้ปัญหาที่เรียบง่ายปฏิบัติได้จริง และมีเหตุผลทางการแพทย์ ซึ่งผู้ป่วยของหมอหลายพันคนได้ ใช้เพื่อปกป้องสุขภาพทางเพศ ฟื้นฟูพลังงาน และหลีกเลี่ยงปัญหาสุขภาพทั่วไปที่ผู้ชายส่วนใหญ่ เข้าใจผิดว่าเป็นเพียงความแก่ชราและโปรดดูให้จบ เพราะผลกระทบข้อสุดท้ายที่หมอจะพูดถึงเป็นสิ่งที่แม้แต่แพทย์ ส่วนใหญ่ก็ไม่ยอมพูดถึง แต่กลับเป็นสิ่งที่สามารถเพิ่มความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อน ที่ต่อมลูกหมากของคุณได้ถึง สาม เท่าอย่างเงียบๆ หากไม่ได้รับการดูแล หากคุณใส่ใจในการปกป้องร่างกาย ความมั่นใจและความเป็นอิสระของคุณในขณะที่คุณอายุมากขึ้น คุณจะต้องอยากฟังเรื่องนี้ และหากคุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้พิมพ์ค่ะหนึ่งในความคิดเห็น หากคุณเห็นด้วยกับหมอหรือพิมพ์พาศูนย์ หากคุณยังไม่แน่ใจ หมอยินดีรับทั้งสองความคิดเห็น เพราะนี่คืออบสนทนาที่ชายสูงวัยสมควรได้รับโดยปราศจากความละอาย และพร้อมด้วยคำตอบที่แท้จริง ตอนนี้เรามาเริ่มกันที่ผลกระทบข้อแรก และอาจเป็นข้อที่อันตรายที่สุด และถูกมองข้ามมากที่สุดของการเลิกช่วยตัวเองในวัยชรา หมอเห็นเรื่องนี้มานับครั้งไม่ถ้วน ชายคนหนึ่งในช่วงอายุปลาย หกสิบ หรือต้น เจ็ดสิบ เดินเข้ามาในห้องทำงานของหมอด้วยความสับสนและหงุดหงิด เขาบอกหมอว่าเขาไม่มีการแข็งตัวของอวัยวะเพศที่เกิดขึ้นเองมาหลายเดือนแล้ว บางครั้งก็เป็นปี และสิ่งที่ทำให้เขาสั่นคลอนที่สุดไม่ใช่การขาดสมรรถภาพ แต่เป็นความกระทันหันของมัน วันหนึ่งเขารู้สึกเหมือนเป็นตัวของตัวเอง วันต่อมามีบางอย่างข้างในหยุดทำงาน มันทำให้ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ทันตั้งตัวทำไม เพราะไม่เคยมีใครบอกพวกเขาว่าการเลิกกิจกรรมทางเพศ อาจทำให้สมรรถภาพทางเพศของพวกเขาจางหายไปเหมือนกล้ามเนื้อที่ไม่ได้ใช้งาน ให้หมอพูดตรงๆนะครับ อวัยวะเพศของคุณไม่ใช่แค่เครื่องประดับ มันเป็นอวัยวะที่ทำงาน ซึ่งต้องการการไหลเวียนของเลือดอย่างสม่ำเสมอเพื่อรักษาสุขภาพให้ดี เมื่อคุณปล่อยให้มันว่างเว้นจากการกระตุ้นเป็นเวลานาน โดยเฉพาะหลังอายุ หกสิบ สิ่งที่อันตรายจะเริ่มเกิดขึ้น ว่าการไหลเวียนของเลือดช้าลง การส่งออกซิเจนลดลง เนื้อเยื่อจะเริ่มแข็งตัว ไม่ใช่ในแบบที่ดี แต่เป็นแบบที่นำไปสู่พังผืด ความเสียหายของเส้นประสาท และการสูญเสียความสามารถในการแข็งตัวอย่างถาวร นั่นไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่มันคือหลักการทำงานพื้นฐานของหลอดเลือด ลองคิดแบบนี้ ถ้าคุณหยุดขยับขาของคุณโดยสิ้นเชิงเป็นเวลา หก เดือน จะเกิดอะไรขึ้น คุณจะสูญเสียการประสานงานของกล้ามเนื้อ ความยืดหยุ่น คุณอาจจะลืมวิธีเดินไปเลยด้วยซ้ำ หลักการเดียวกันนี้ใช้ได้กับอวัยวะเพศชายเช่นกัน หลังจากอายุที่แน่นอน มันไม่ได้แค่หยุดพัก แต่มันเริ่มปิดตัวเองลงเมื่อไม่ถูกใช้งาน และส่วนที่แย่ที่สุดคือ การเสื่อมถอยนี้ไม่ได้มาพร้อมกับสัญญาณเตือนที่ดัง มันเป็นไปอย่างเงียบเชียบและคืบคลาน คุณจะไม่สังเกตเห็นจนกว่าจะสายเกินไป วันหนึ่งคุณตระหนักว่าการแข็งตัวตอนเช้าของคุณหายไป จากนั้นแม้แต่การสัมผัสทางกายหรือจินตนาการก็ไม่ได้ผล ในที่สุดแม้จะใช้ยา ร่างกายก็ไม่ตอบสนองเหมือนเคย เพราะรากฐานได้พังทลายไปแล้ว หมอเคยมีผู้ชายนั่งอยู่ตรงข้าม น้ำตาคลอเบ้า และถามว่าพวกเขาสามารถทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือไม่ บางคนทำได้ด้วยการบำบัดอย่างเข้มข้น การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต และการสนับสนุนทางการแพทย์แต่คนอื่นๆพวกเขารอนานเกินไป พวกเขาคิดว่าการเลิกช่วยตัวเองไม่เป็นอันตราย คิดว่าเป็นสัญญาณของการควบคุมตนเอง แต่ในความเป็นจริง มันคือจุดเริ่มต้นอันเงียบงันของการเสื่อมถอยของร่างกาย และขอให้หมอพูดให้ชัดเจน นี่ไม่ใช่เรื่องของการหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเพศมันเกี่ยวกับการปกป้องส่วนสำคัญของระบบไหลเวียนโลหิต การควบคุมฮอร์โมน และความเป็นชายของคุณ การทำกิจกรรมเดี่ยวเป็นครั้งคราว แม้เพียงสัปดาห์ละครั้งหรือสองครั้ง สามารถช่วยให้เลือดไหลเวียน ทำให้เส้นประสาทมีชีวิตชีวา และเตือนร่างกายของคุณว่าหน้าที่นี้ยังคงมีความสำคัญ ความจริงก็คือสิ่งที่คุณไม่ใช้คุณก็จะเริ่มสูญเสียมันไป และเมื่อคุณอายุมากขึ้น การสูญเสียนั้นอาจเป็นแบบถาวร หมอได้เห็นมันทำลายผู้ชาย ไม่ใช่ เพราะพวกเขาพยายามจะทำให้ใครประทับใจ แต่เพราะมันส่งผลกระทบต่อความนับถือตนเอง ความสัมพันธ์ และความรู้สึกของการเป็นผู้ชายของพวกเขา และสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือ มันสามารถป้องกันได้ ป้องกันได้อย่างสมบูรณ์ ทั้งหมดที่ต้องทำคือความสม่ำเสมอไม่ใช่การตามใจ แต่เป็นการใส่ใจ ในขณะที่ผู้ชายส่วนใหญ่กลัวการสูญเสียการแข็งตัวของอวัยวะเพศ สิ่งที่พวกเขาไม่ตระหนักคือ นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะผลกระทบข้อต่อไปของการเลิกช่วยตัวเอง ส่งผลต่อสิ่งที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นฮอร์โมนของคุณ และเมื่อมันเริ่มลดลงอย่างรวดเร็ว ผลกระทบระลอกคลื่นนั้นไปไกลเกินกว่าแค่ในห้องนอน ให้หมอแสดงให้คุณเห็นว่ามันเป็นอย่างไร มันมักจะเริ่มต้นอย่างแนบเนียน ชายคนหนึ่งหยุดรู้สึกเหมือนเป็นตัวเอง แต่เขาไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไม เขาไม่ตื่นเต้นที่จะลุกจากเตียงในตอนเช้าอีกต่อไป เขาข้ามการเดินเล่นความอยากอาหารของเขาเปลี่ยนไป อารมณ์ของเขาเรียบเฉยขึ้น เขารู้สึกเหนื่อยมากขึ้นในระหว่างวัน หงุดหงิดมากขึ้น เก็บตัวมากขึ้น และลึกๆแล้วเขาสัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งที่สำคัญกำลังหลุดลอยไป แต่เขาก็ไม่สามารถระบุได้ว่ามันคืออะไรในคลินิกของหมอ หมอได้เห็นผู้ชายโทษว่าเป็นเพราะวัยที่มากขึ้น ความเครียดหรือการนอนที่ไม่ดี แต่เมื่อเราเจาะลึกลงไป เรามักจะพบสาเหตุเดียวกัน ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของพวกเขาลง ไม่ใช่แค่ตามธรรมชาติของวัย แต่ถูกเร่งให้เร็วขึ้นจากการขาดการกระตุ้นทางเพศ โดยสิ้นเชิง และนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยิน การช่วยตัวเองเป็นหนึ่งในไม่กี่วิธีที่ไม่ใช้ยาที่ชายสูงวัย สามารถกระตุ้นการผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนตามธรรมชาติได้ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศหรือจินตนาการ มันเกี่ยวกับชีววิทยา เมื่อคุณมีการกระตุ้นและหลั่งอย่างสม่ำเสมอ สมองของคุณจะส่งสัญญาณที่ช่วยควบคุมจังหวะของฮอร์โมน ระดับโดพามีนสูงขึ้น ไฮโปทาลามัสทำงาน และอัณฑะของคุณแม้จะอยู่ในวัย หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ก็จะได้รับข้อความว่าจงผลิตเทสโทสเตอโรนต่อไป แต่เมื่อคุณหยุดกระบวนการนั้นโดยสิ้นเชิง เมื่อคุณปล่อยให้เวลาผ่านไปเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนโดยไม่มีกิจกรรมทางเพศเลย ข้อความที่ร่างกายของคุณได้รับคือสิ่งที่ตรงกันข้าม มันคิดว่าความใกล้ชิดไม่จำเป็นอีกต่อไป ดังนั้นมันจึงลดการผลิตฮอร์โมนลง และเมื่อวงจรนั้นเริ่มต้นขึ้นมันอาจจะย้อนกลับได้ยาก ผู้ชายที่มีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำไม่ได้แค่รู้สึกเหนื่อย พวกเขาเริ่มสูญเสียตัวตน พวกเขาไม่สามารถมีสมาธิได้ พวกเขาสูญเสียความสนใจในสิ่งที่เคยทำให้พวกเขาภูมิใจกล้ามเนื้อของพวกเขาเริ่มอ่อนแอ กระดูกของพวกเขาเปราะบางมากขึ้น พวกเขามีแนวโน้มที่จะเป็นโรคซึมเศร้ามากขึ้น และที่อาจเป็นอันตรายที่สุดคือความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดเพิ่มขึ้น ทำให้พวกเขามีความเสี่ยงต่อภาวะหัวใจวายและโรคหลอดเลือดสมองมากขึ้น หมอเคยเห็นผู้ชายที่เคยมีชีวิตชีวากลายเป็นเงาของตัวเอง ภายในเวลาไม่กี่ปี ไม่ใช่เพราะพวกเขาป่วย แต่เพราะไม่มีใครเคยบอกพวกเขาว่าการกระตุ้นทางเพศที่ดี และสม่ำเสมอนั้นสำคัญต่อการรักษาสุขภาพ ฮอร์โมนเพียงใด ผู้ป่วยคนหนึ่งของหมอ ซึ่งเป็นนักดับเพลิงเกษียณอายุบอกหมอหลังจากระดับฮอร์โมนของเขาลดลงว่า เขาเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีความสำคัญอีกต่อไปคำพูดของเขายังคงอยู่ในใจหมอ เขากล่าวว่าหมอครับ ผมจำผู้ชายในกระจกไม่ได้ด้วยซ้ำ และหมอจะไม่มีวันลืมแววตาของเขา มันไม่ใช่ความหลงตัวเอง แต่มันคือความโศกเศร้า และสิ่งนี้ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นด้วยความรู้เพียงเล็กน้อย และนิสัยง่ายๆ ที่เขาเคยคิดว่าผิด เขาสามารถรักษาสภาพไว้ได้ ไม่ใช่แค่ฮอร์โมนของเขา แต่ยังรวมถึงความสุขพลังงาน และแรงผลักดันของเขาด้วย เพราะนี่คือความจริงที่โหดร้าย เมื่อฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของคุณลดลงอย่างรวดเร็วในวัยชราอาจต้องใช้เวลาบำบัดหลายปีและเงินหลายพันดอลลาร์เพื่อเอามันกลับมา หากมันจะกลับมาได้เลย แต่ด้วยการมีส่วนร่วมกับความใกล้ชิดของตนเอง อย่างสม่ำเสมอ และด้วยความเคารพคุณสามารถรักษาระดับไว้ได้นานกว่าที่คนส่วนใหญ่ คิดว่าเป็นไปได้ และในขณะที่ฮอร์โมนมักจะมองไม่เห็น ผลกระทบข้อต่อไปคือสิ่งที่ผู้ชายทุกคนรู้สึกได้ในทางกายภาพมากขึ้น บางครั้งก็เจ็บปวดเป็นภาวะที่ก่อตัวขึ้น อย่างเงียบๆลึกเข้าไปในร่างกาย จนกระทั่งมันเริ่มรบกวนชีวิตประจำวันของคุณ และส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกี่ยวข้องกับสิ่งง่ายๆเพียงสิ่งเดียวที่พวกเขาไม่ได้ทำอีกต่อไป ให้หมออธิบาย มีความรู้สึกไม่สบายชนิดหนึ่งที่ชายสูงวัยไม่ค่อยพูดถึงกัน อาการปวดตื้อๆหนักๆลึกเข้าไปในอุ้งเชิงกราน ความรู้สึกกดแปลกๆ หลังจากนั่งนานเกินไป หรือความต้องการปัสสาวะที่น่ารำคาญแม้ว่ากระเพาะปัสสาวะจะยังไม่เต็มมันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเหมือนภาวะหัวใจวายมันก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆเงียบๆจนกระทั่งมันเริ่มรบกวนชีวิตประจำวันของคุณและกว่าที่ผู้ชายส่วนใหญ่จะพูดถึงเรื่องนี้กับแพทย์ พวกเขาก็อยู่กับมันมาหลายเดือนแล้วบางครั้งเป็นปีสิ่งที่น่าตกใจคือบ่อยครั้งที่ความทุกข์โทมมันอย่างเงียบๆสามารถสืบย้อนกลับไปถึงสาเหตุที่ถูกมองข้ามเพียงสาเหตุเดียวภาวะคั่งของต่อมลูกหมากที่เกิดจากการขาดการหลั่งต่อมลูกหมากของคุณไม่ใช่แค่ผู้ยืนดูในร่างกายของผู้ชายมันเป็นต่อมที่ทำงานซึ่งผลิตและเก็บน้ำอสุจิน้ำนั้นถูกสร้างมาเพื่อเคลื่อนไหวมันถูกสร้างมาเพื่อถูกขับออกไปเมื่อคุณหยุดช่วยตัวเองหรือมีเพศสัมพันธ์โดยสิ้นเชิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงบั้นปลายชีวิตของคุณของเหลวนั้นจะค้างนิ่งอยู่และเมื่อมันค้างอยู่มันก็จะข้นขึ้นความดันก่อตัวขึ้นการอักเสบจะคืบคลานเข้ามานั่นคือตอนที่คุณเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงการไหลของปัสสาวะช้าลงความรู้สึกไม่สบายที่หลังส่วนล่างความรู้สึกอยากไปเข้าห้องน้ำตลอดเวลาที่ปลุกคุณให้ตื่นกลางดึกในฐานะอายุแพทย์ด้านระบบทางเดินปัสสาวะหมอบอกคุณไม่ได้เลยว่ามีผู้ป่วยสูงอายุจำนวนมากแค่ไหนที่เข้ามาโดยคิดว่าพวกเขามีปัญหาเรื่องกระเพาะปัสสาวะเพียงเพื่อจะพบว่าสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่คือต่อมลูกหมากที่ระคายเคืองและอักเสบในหลายกรณีวิธีแก้ปัญหาไม่ใช่ยาแต่มันคือการเคลื่อนไหวมันคือกระบวนการทำความสะอาดตามธรรมชาติของร่างกายผ่านการหลั่งอย่างสม่ำเสมอ และเมื่อกระบวนการนั้นถูกละเลยนานเกินไปผลที่ตามมาอาจรุนแรงได้ ผู้ชายบางคนเป็นโรคต่อมลูกหมากอักเสบเรื้อรังซึ่งเป็นการอักเสบที่เจ็บปวดและยาวนานซึ่งยากต่อการรักษาและยิ่งยากต่อการใช้ชีวิตอยู่ด้วยคนอื่นๆพบว่าตัวเองต้องเข้ารับการผ่าตัดที่รุกล้ำเพียงเพื่อให้รู้สึกปกติอีกครั้ง และนอกเหนือจากความรู้สึกไม่สบายทางกายแล้วยังมีอันตรายอีกชั้นหนึ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินมาก่อนการวิจัยรวมถึงการศึกษาที่มีชื่อเสียงของฮาร์วาร์ดได้แสดงให้เห็นว่าการหลั่งอย่างสม่ำเสมออาจช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งต่อมลูกหมากได้ทฤษฎีนั้นง่ายเมื่อต่อมลูกหมากถูกล้างออกอย่างสม่ำเสมอ มันจะลดการสะสมของสารที่อาจเป็นอันตรายได้แต่เมื่อของเหลวนั้นถูกปล่อยให้ค้างนิ่งอยู่เป็นเวลาหลายเดือนมันอาจเพิ่มการอักเสบและความเสี่ยงในระยะยาวชายคนหนึ่งที่หมอรักษาไม่ได้มีกิจกรรมทางเพศเลยเกือบสองปีเขาบอกว่าไม่รู้สึกว่าจำเป็น คิดว่ามันเป็นเรื่องในอดีตไปแล้วแต่เมื่อระดับ พี เอส เอ ของเขาสูงขึ้นและเราทำการทดสอบเพิ่มเติมเราพบว่ามีการคั่งอย่างมีนัยสำคัญต่อมลูกหมากของเขาบวมและระคายเคือง และเขากำลังเผชิญกับการพูดคุยเรื่องการตัดชิ้นเนื้อ ซึ่งสามารถหลีกเลี่ยงได้ด้วยบางสิ่งที่เรียบง่ายและเป็นธรรมชาติอย่างการหลั่งเป็นครั้งคราว นี่ไม่ใช่การส่งเสริมความใคร่หรือการตามใจ แต่มันคือการป้องกันความทุกข์ทรมาน มันเกี่ยวกับการทำความเข้าใจว่าร่างกายของผู้ชายไม่ได้ หยุดต้องการการดูแลอย่างกระทันหัน หลังจากอายุ หกสิบ หากจะมีอะไร มันต้องการความใส่ใจและความเคารพมากขึ้น ต่อมลูกหมากเป็นหนึ่งในอวัยวะที่เปราะบางที่สุดในชายสูงวัย และเมื่อถูกละเลย ความเสียหายไม่ได้แค่ไม่สบายตัว แต่มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้แต่ในขณะที่ต่อมลูกหมากที่คั่งอาจทำให้เกิดความเจ็บปวด การระคายเคืองและค่ำคืนที่ยาวนาน กับการวิ่งไปห้องน้ำ ผลกระทบข้อสุดท้าย กลับกระทบกระเทือนลึกกว่านั้น มันโจมตีเข้าที่แก่นกลางของความรู้สึกที่ผู้ชายคนหนึ่งมีต่อตัวเอง และสำหรับหลายๆคน มันคือสิ่งที่พวกเขาไม่เคยเห็นว่าจะมาถึงจนกระทั่งมันได้ครอบงำไปแล้ว ให้หมอแสดงให้คุณเห็นว่าหมอหมายถึงอะไร มันคือการเสื่อมถอยที่เงียบที่สุด และมักจะทำลายล้างมากที่สุด มันไม่ปรากฏในการตรวจเลือด มันไม่ใช่สิ่งที่คุณสามารถวัดได้ง่ายๆ แต่คุณรู้สึกได้ลึกๆข้างในประกายไฟที่คุณเคยมีค่อยๆเลือนหายไปอย่างช้าๆ ความรู้สึกแปลกแยกที่คืบคลานเข้ามาระยะห่างจากตัวเองที่คุณไม่สามารถอธิบายได้ มันเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป คุณหยุดช่วยตัวเองเพราะคุณคิดว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำอีกต่อไปถ้าคุณบอกตัวเองว่าเป็นเพราะอายุหรือการขาดความสนใจ หรือเป็นเพียงวิถีของชีวิตเมื่อคุณไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ แต่เมื่อเวลาผ่านไปการตัดสินใจนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ร่างกายของคุณ มันเข้าถึงจิตใจ อารมณ์และความรู้สึกของการมีชีวิตอยู่ของคุณ หมอได้พูดคุยกับผู้ชายที่บอกว่าพวกเขารู้สึกว่างเปล่าข้างใน ไม่ใช่เพราะโรคหรือความเจ็บปวด แต่เพราะพวกเขาไม่ได้มีการปลดปล่อยในรูปแบบใดๆเลย มาเป็นเวลาหลายเดือนบางครั้งเป็นปี ไม่ได้มีความใกล้ชิดแม้แต่กับตัวเอง และอย่างช้าๆพวกเขาเริ่มรู้สึกเหมือนเป็นคนที่มอง ไม่เห็น ไม่เป็นที่ต้องการ ไม่จำเป็น พวกเขาไม่พูดถึงมันแน่นอนผู้ชายสูงวัยส่วนใหญ่ไม่เคยถูกสอนให้ทำเช่นนั้น แต่มันแสดงออกมาในท่าทางการเดิน ในวิธีที่พวกเขาหลีกเลี่ยงกระจก ในวิธีที่เสียงของพวกเขาเบาลงเมื่อคุณถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง นี่ไม่ใช่เรื่องเพศ นี่คือเรื่องของพลังชีวิตเกี่ยวกับความเชื่อมโยงที่ละเอียดอ่อน แต่ทรงพลังระหว่างร่างกายและสภาวะทางอารมณ์ของคุณ เมื่อคุณเลิกการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง โดยสิ้นเชิง คุณได้ตัดเส้นทางสุดท้ายที่เหลืออยู่เส้นหนึ่ง สู่ความสุข สู่การยอมรับในตนเอง สู่ความรู้สึกของการเป็นมนุษย์และสำหรับผู้ชายอายุเกิน หกสิบ นั่นไม่ใช่แค่การสูญเสีย แต่มันคือบาดแผล เพราะความเร้าอารมณ์ ความสุข และการปลดปล่อยไม่ได้มีไว้ สำหรับวัยหนุ่มสาวเท่านั้น มันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ทำให้สมองของคุณทำงาน ฮอร์โมนของคุณสมดุล และอารมณ์ของคุณแข็งแรง ในทางประสาทวิทยา สารเคมีที่หลั่งออกมาในระหว่างการช่วยตัวเอง โดพามีน ออกซิโทซิน เอนดอร์ฟิน มีความจำเป็นต่อการควบคุมอารมณ์ ลดความวิตกกังวล และเสริมสร้างความมั่นคงทางอารมณ์ หากไม่มีสารเหล่านี้ ผู้ชายมีแนวโน้มที่จะประสบกับภาวะซึมเศร้า ความเหงา และแม้กระทั่งความรู้คิดที่เสื่อมถอย หมอเคยเห็นผู้ชายที่เคยมีความมั่นใจและเข้าสังคมได้ดี ค่อยๆ กลายเป็นคนโดดเดี่ยว เก็บตัวและไม่แยแส ไม่ใช่เพราะชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก แต่เพราะพวกเขาหยุดเชื่อมต่อกับส่วนหนึ่งของตัวเอง ที่เคยทำให้พวกเขารู้สึกมีชีวิตชีวา และนี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้อันตรายมาก ผู้ชายหลายคนไม่ตระหนักว่าความเชื่อมโยงนี้มีอยู่จริง พวกเขาไม่เคยเชื่อมโยงความรู้สึกชาทางอารมณ์กับการตัดสินใจที่พวกเขาทำเมื่อหลายเดือน ก่อนที่จะหยุดมีส่วนร่วมในความใกล้ชิดกว่า ที่พวกเขาจะรู้สึกถึงผลกระทบ ความเสียหายก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และการจะย้อนกลับมันต้องใช้มากกว่าแค่ การบำบัดด้วยฮอร์โมนหรือกิจวัตรใหม่ๆ มันต้องใช้การสร้างความสัมพันธ์กับตัวเองขึ้นมาใหม่ การจดจำว่าแม้ในวัยชรา ร่างกายของคุณยังคงปรารถนาที่จะรู้สึกที่จะแสดงออกที่จะเชื่อมต่อ นี่คือผลกระทบที่ทำให้หมอเสียใจมากที่สุด เพราะมันคือสิ่งที่ขโมยศักดิศรีของลูกผู้ชายไป โดยที่เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ มันพรากความมั่นใจอันเงียบสงบที่เขาเคยมี ความอบอุ่นที่เขาเคยหยิบยื่นให้ และทิ้งไว้เพียงเปลือกที่เขาจำไม่ได้อีกต่อไปแต่ความจริงที่หมออยากให้ผู้ชายทุกคนได้ยินคือ มันไม่เคยสายเกินไปที่จะกลับมาเป็นตัวของตัวเอง ไม่เคยสายเกินไปที่จะปลุกพลังงานที่คุณคิดว่าหายไปแล้ว และในส่วนสุดท้ายของวิดีโอนี้ หมอจะแสดงให้คุณเห็นอย่างชัดเจนถึงขั้นตอนที่เรียบง่าย และมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่คุณสามารถทำได้ในวันนี้เพื่อฟื้นฟู สิ่งที่ชายสูงวัยจำนวนมากได้สูญเสียไป และสิ่งที่คุณยังมีพลังที่จะปกป้องเรามาจบเรื่องนี้ด้วยกันมีความเชื่อที่ชายสูงวัย หลายคนยึดถือว่าความใกล้ชิด ความสุขและความปรารถนา เป็นสิ่งที่คุณจะโตจนเลิกสนใจไปเอง ว่าหลังจากอายุที่แน่นอน ร่างกายของคุณควรจะเงียบลง ว่ามันเป็นเรื่องสูงส่ง หรืออาจจะน่าเคารพด้วยซ้ำที่จะยอมทิ้งส่วนนั้นของตัวเองไป แต่หลังจากทำงานเป็นแพทย์กับผู้ชายในวัย หกสิบ เจ็ดสิบ และมากกว่านั้นมากกว่า สามสิบ ปี หมอบอกคุณได้เลยว่าความเชื่อนั้นกำลังพรากสุขภาพ ความสุขและตัวตนไปจากผู้ชายจำนวนมากเกินไป คุณได้ยินในวันนี้แล้วว่าการหยุดช่วยตัวเองสามารถนำไปสู่การเสื่อมถอยอย่างช้าๆ ของสมรรถภาพทางเพศของคุณ การลดลงอย่างอันตรายของฮอร์โมนของคุณ การบวมและการอักเสบของต่อมลูกหมาก และความรู้สึกชาทางอารมณ์อย่างเงียบๆที่กัดกร่อนจิตวิญญาณของคุณ ไปวันแล้ววันเล่า นี่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ นี่คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะความแก่ชา แต่เป็นเพราะการละเลย แต่ข่าวดีก็คือมันไม่จำเป็นต้องเป็นเช่นนี้ ร่างกายของคุณยังคงจดจำวิธีที่จะรู้สึกได้ จิตใจของคุณยังคงปรารถนาที่จะเชื่อมต่อ และสุขภาพของคุณยังคงขึ้นอยู่กับว่าคุณให้เกียรติทุกส่วนของตัวเองหรือไม่ แม้แต่ส่วนที่ไม่มีใครเห็น นี่ไม่ใช่เรื่องของความใคร่ มันคือเรื่องของชีวิต มันคือการรักษาสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกแข็งแกร่ง สมบูรณ์ และเป็นมนุษย์ คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกละอายใจที่เลือกสุขภาพ แทนความเงียบ หากข้อความนี้โดนใจคุณหมอขอเชิญให้คุณพิจารณาอย่างจริงจัง นำไปคิดเป็นการส่วนตัว เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆและหากคุณพร้อมที่จะกลับมาควบคุม ส่วนนี้ของชีวิตคุณ หมออยู่เคียงข้างคุณ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และคุณยังไม่จบสิ้น หากข้อความนี้ได้พูดกับบางสิ่งในใจ คุณแม้เพียงเล็กน้อยพิมพ์หนึ่งในความคิดเห็นเพื่อบอกให้หมอรู้ว่าคุณยังอยู่ที่นี่ว่าคุณยังใส่ใจ ว่าคุณยังคงต่อสู้เพื่อสุขภาพของคุณ และถ้าไม่ก็ไม่เป็นไรเช่นกัน พิมพ์ศูนย์และบอกหมอว่าคุณต้องการอะไร ไม่ว่าจะทางไหน เสียงของคุณมีความหมาย และคุณไม่ได้อยู่คนเดียว